ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ดร.วสุ เตือนเรื่องทับลานสะเทือนถึงมรดกโลกอีกหนึ่งนะครับประเด็นที่ต้องคิดและทบทวนมากให้มากที่สุดนั่นก็คือว่าการเฉือนที่นะครับอุทยานแห่งชาติทับลาน 260,000 ไร่เนี่ยมันจะสะเทือนถึงนะครับมรดกโลกอีกหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกว่าคำว่า save ทับลานก็คือว่าไม่ต้องการให้เหมารวมทั้ง 260,000 ไร่แต่สมควรจะแยกเป็นชาวบ้านเป็นผู้บุกรุกเป็นนายทุนนะครับแน่นอนครับชาวบ้านก็ต้องทำมาหากินไปแล้วถ้าจะออกเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้านก็ว่ากันไปแต่พวกที่บุกรุกอันนี้ต้องถูกดำเนินคดีนะครับและนะครับพวกนายทุนก็ต้องถูกดำเนินคดีและนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันมีแบบนี้อยู่แต่วันนี้การที่จะเหมารวมนะครับ 260,000 ไร่เนี่ยสุดท้ายแล้วพวกนายทุนที่ไปบุกรุกหรือผู้คนที่ไปบุกรุกทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะรอดไปด้วยไม่ได้ถูกดำเนินคดีอย่าลืมนะครับว่าวันนี้มันไม่ได้มีแค่กลุ่มชาวบ้านอย่างเดียวแต่มันมีกลุ่มที่เป็นนายทุนเข้าไปสร้างรีสอร์ทสร้างที่พักสร้างอะไรต่างๆมากมายตรงนี้ต่างหากและที่สำคัญ หลายๆคนไม่ได้นึกถึงนะครับเรื่องของมรดกโลกอันนี้ก็สำคัญอีกหนึ่งประเด็นนะครับ10 กรกฎาคม 257 ดร.วสุนะครับโปสยนันท์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์สถาปัตย์กรมศิลปากรโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าจากข่าวเรื่องของทับลานหากอยากจะขอแลกเปลี่ยนข้อมูลว่าเรื่องนี้จะเป็นประเด็นที่มีผลกระทบกับเรื่องของมรดกโลกด้วยเพราะในขอบเขตของแหล่งมรดกโลกผืนป่าเขาใหญ่ได้รวมเอาส่วนนะครับของป่าทับลานไว้ด้วยเท่ากับว่าเป็นที่ยอมรับโดยสากลแล้วว่าพื้นที่ที่นี้มีคุณค่าตามเกณฑ์นะครับมรดกโลกซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพและยังถือว่าเป็นองค์ประกอบที่บ่งชี้ถึงความเป็นมรดกโลกที่เรียกกันว่าซึ่ง หนึ่งของแหล่งมรดกโลกเขาใหญ่หากต้องการตัดพื้นที่ส่วนนี้ออกไปก็ต้องมีการอธิบายว่าพื้นที่ส่วนนี้ไม่มีคุณค่าตามเกณฑ์เหมือนกับส่วนอื่นๆของเขาใหญ่แล้วและต้องพิสูจน์ให้กรรมการมรดกโลกเห็นว่าหากตัดส่วนนี้ออกไปแล้วพื้นที่ที่เหลือของเขาใหญ่จะยังคงรักษาคุณค่าที่โดดเด่นเป็นสากลหรือ OUV ไว้ได้นะครับหากอธิบายไม่ได้ย่อมส่งผลกระทบกับเสถียรภาพความเป็นมรดกโลกของป่าเขาใหญ่อย่างแน่นอนโดยอาจมีผลมาจากการความครบถ้วนสมบูรณ์หรือของแหล่งที่ขาดหายไปสรุปว่าในเรื่องนี้ขอให้พิจารณากันให้ดีๆถ้าจะสอบถามความคิดเห็นก็ควรเพิ่มอีกคำถามยังเห็นด้วยว่าการมีผืนป่าเขาใหญ่เป็นมรดกโลกหรือไม่ถ้าไม่ก็แล้วไปเซฟทับลานความจริงตั้งแต่ครั้งที่เขาใหญ่ได้เป็นมรดกโลกเมื่อนานมาแล้วคณะกรรมการก็มีข้อนะครับร้องขอให้ปรับปรุงเพิ่มพื้นที่ป่าให้เหมาะสมแล้วตั้งแต่ตอนนั้นเราเคยแจ้งเขาไปแล้วว่าระหว่างดำเนินการโดยจะตัดส่วนของชุมชนและป่าเสื่อมโทรมออก 40,000 กว่าเฮกเตอร์ และเพิ่มในพื้นที่ป่าที่นะครับมีคุณค่าสูงเข้ามาแทนประมาณ 17,000 เฮกเตอร์นะเป็นการตัดและเพิ่มในเขตอุทยานแห่งชาติ ทับลาน โดยระบุการปรับปรุงในเขตพื้นที่นี้จากแล้วเสร็จในปี 2007 นี่มันก็ปี 2024 แล้วนะครับ จนเพิ่งจะมีข่าวใหญ่จะมาลดพื้นที่ในช่วงนี้นี่แหละ แต่ก็ไม่เห็นมีข้อมูลว่าจะเพิ่มพื้นที่ป่าเข้ามาเลย อันนี้คือข้อมูลนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการที่นะครับโดนตัดออกไป 260,000 ไร่เนี่ยกระทบกับมรดกโลกนะครับด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกับเรื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้ไม่ใช่ไม่อยากให้ประชาชนที่ทำมาหากิน มีพื้นที่ทำมาหากินมีเอกสิทธิ์แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ไม่สมควรที่จะเหมารวม 600,000 ไร่ ถ้าของประชาชนมี 60,000 ไร่ก็น่าจะแค่ 60,000 ไร่หรือเปล่า แล้วที่เหลือก็จัดการกับพวกที่นะเป็นนายทุนเข้าไปบุกรุก ไม่ใช่วันนี้เหมารวมแล้วนายทุนได้ประโยชน์ด้วย มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ